ตัวเองที่เป็นเซลล์เป็นคนขายกับลูกค้าโดยตรง กลายเป็นเริ่มบริหารทีมคุมทีม ซึ่งฟังดูอาจจะเป็นเรื่องเล็ก แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเนื้องานคนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะการที่เป็น individual contributor เนี่ยแล้วขายดี success เนี่ย performance เขาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดของทีมเนี่ยทำด้วยตัวเองเนี่ยแสดงเขาเก่งด้านการขาย แต่คนที่ขายเก่งอาจจะไม่ได้เป็นคนที่คุมทีมขายเก่งมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ และไม่มีอะไรเป็นตัวการันตีเลยว่า คุณเป็นคนที่ขายเก่ง แล้วคุณไปคุมทีมของอีกบริษัทใหม่ แล้วคุณจะสามารถ duplicate ให้น้องๆใน sales team บริษัทใหม่ขายเก่งเหมือนคุณ อันเนี้ยไม่มีอะไรการันตีเลยแล้วเผลอๆเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนขายเก่งตกม้าตายซะเยอะซะด้วยซ้ำเพราะมันคนละทักษะเลย คุณต้อง deliver result หรือ performance ผ่านทีมไม่ได้ผ่านตัวเองอีกต่อไป คุณอยากได้ยอดเยอะ คุณขยันตื่นเช้าโทรหาลูกค้าบ่อย แต่คุณจะสั่งให้คน coaching สั่งสั่งให้อีกคนหนึ่งทำเหมือนที่คุณทำมันมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คุณทำฉะนั้นอันนี้คนละเรื่องนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่คิดว่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น คุณเอาเวลามาโฟกัส แล้วทำให้คุณเป็น top sales แล้วขายขายดีขึ้น กับส่วนต่างคอมมิชชั่นตอนนั้นคุณได้คุณได้ง่ายกว่าไหมและ control ตัวเองได้ด้วยนะครับเนาะ